แปลงนี้อยู่ใกล้กับเส้นถนนหลักด้วยนะครับ เข้ามาแค่ 200 เมตรเอง แล้วก็เป็นเส้นข้างปั๊มน้ำมันปตท.นะครับ อยู่ใกล้ตลาดครับ ห่างจากตลาดเนี่ยก็ประมาณราวๆสัก 10 นาทีนะครับในการเดินทาง ถ้าเกิดมาจากกรุงเทพนะครับ ก็ประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะครับ อันนี้มีเพื่อนบ้านนะครับด้านในนะครับ หลายหลังเริ่มมาปลูกสร้างบ้านกันแล้วนะครับ บริเวณแถวนี้นะครับไม่เปลี่ยวน้ำประปาไฟฟ้ามีให้พร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อย อันนี้คือบรรยากาศด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับ ก็จะเป็นลักษณะสไตล์ประมาณนี้นะครับ ให้เห็นเลยว่าด้านหน้ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ข้างหน้านู้นนะครับอีกบ้านหลายหลังคาเรือน อันนี้เป็นบ้านของคนต่างจังหวัดนะครับ เช่นกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการ แปลงนี้มันคือแปลงเนิร์ดไฮแลนด์นะครับ แปลง A5 ตามนี้เลย เนื้อที่ 1 ไร่ 1 งานราคา 690,000 ครับ ขึ้นอยู่กับเขตของตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี อันนี้มีต้นไผ่กอด้านหน้าให้ร่มเงาดีมากนะครับ แล้วก็บริเวณช่วงกลางๆ จะมีต้นไม้อีกหนึ่งต้น เรื่องของแนวขอบเขตล้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ รั้วล้อมให้เอาไว้แล้ว เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จนะครับ 1 ไร่ 1 งาน 690,000 ครับผม เป็นคลิปแบบสั้นๆนะครับ เรื่องของรายละเอียดเนี่ยรบกวนโทรสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย